ลำดับที่สองเด็กหญิงวิตเตอเรียฟ้าใส น้องตีตี้ค่ะ ลำดับที่สี่เด็กชายกรกฎอาจจำปาน้องกันค่ะ ลำดับที่ห้าเด็กชายประภาวินธนานิธิพักษ์น้องตุลค่ะ ลำดับต่อไปเด็กหญิงพิญญานันท์สุขฤทัยเศรษฐ์น้องพริมค่ะ น้องพิมค่ะ ต่อไปเป็นเด็กหญิงวรรณสการขุนอินน้องข้าวหอมค่ะ เด็กชายธีระสุวัฒน์ไพศาลเวชกรรมน้องเกรซค่ะ
ไม่ต้องขยับอิงขวานิดนึง
เข้าใกล้ๆเลยลูก เด็กชายชวินวงประสานน้องชูก้าค่ะ เด็กชายปัณรุตตันติชาตรีวัฒน์น้องน้ำเงินค่ะ เด็กหญิงจันทการดำแก้วน้องฟ้าใสค่ะ เด็กหญิงกวินธิดาเมธารมน้องเลิฟค่ะ เด็กชายเดชาธรชนะสุรศรีน้องบ๊อบเบอร์ค่ะ เด็กชายปกป้องปาคำน้องฟุตโตสค่ะ เด็กหญิงชรีนัทเอี่ยมสะอาดน้องเก๋ไก่ค่ะ เด็กชายกฤตรัตน์นภาแสงน้องไอ ไอซี่ค่ะ เด็กชายคเชนชาญเชิงค้าน้องฮิวโก้ค่ะ